เมื่อเช้าได้ สองเหรียญกับอีกสิบเซน สองเหรียญกับอีกสิบสองเซน ของเดือนใหม่นะ เราก็เลยประมวลผลว่า วันก่อนน่ะ ได้ แปดหมื่น วิว แล้ววันนี้เราได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน วิว สรุปแล้วเนี่ย แสนหนึ่งเนี่ย มันจะได้อยู่ที่ เหรียญเศษ แปดหมื่นก็จะได้อยู่ที่ แปดสิบ กว่าเซนเศษ เราจะตีค่าออกมาอย่างนี้ คือเราจะต้องทำ อย่างที่เราพูดเราไปฟังอาจารย์สอน YouTube นั่นแหละ คุณโยมเข้าใจไหมว่า ซับเนี่ยไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือยอดวิว กับเนื้อหาความรู้ที่มีอยู่ในคลิป ที่จะทำให้เรามีรายได้ เปรียบเสมือนกับการที่เขานั้นน่ะ เข้ามาชื่นชม เข้ามาติดตามเราว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ดี แต่ เขาไม่ได้กินเนื้อไหน คือเขาไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว ก็เหมือนเราก็ไม่ได้มีรายได้ อะไรเลย นั่นแหละ ก็จะเป็นลักษณะนั้นแหละ คือการกดติดตาม เพียงเอาไว้โชว์สาวเฉยๆอย่างนั้น ประมาณตรงนั้นเลย แล้ววันนี้ที่เราทำออกมาในส่วนใหญ่นะจะเป็นงานของ เอ ไอ ทั้งหมดเลย เราทดลองใช้ ใช้พร้อมในการ พร้อมคือเป็นภาษาไทยในการ เปลี่ยนคำสั่ง ภาษาไทยเนี่ยให้เปลี่ยนคำสั่งให้เป็น เอ้า มายังไงล่ะเนี่ย คุณโยม สุภา เจริญสุขเจริญพรคุณโยมสุภา ก็เห็นบ้านแมงปอขึ้น ไม่ใช่เหรอ อะ เออ มายังไงล่ะเนี่ย โอ้ไม่เป็นไรหรอก ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเหมือนเดิม เออ อะ นั่นแหละ ไอ้เราก็ แสดงว่าเนาะ ก็เมื่อเช้านี่เห็น ดีใจ เห็นคุณโยมพี่สาวใต้เข้ามากราบนมัสการหลวงอาอยู่ <laughs> เออ ไอ้ตรงนี้แหละ คือเรา เออ ดีหน่อยที่ว่า เราก็เคย อ่า เออ หมาหอนอีก <laughs> วันนี้วันโกน มันโกนเห็นไหมเนี่ย <laughs> ผม เออ เออ พรุ่งนี้วันพระ เออ วันพระใหญ่ด้วยนะ เออ เดือน เดือนหงายด้วยนะคุณโยม เงหงายด้วยนะ เออ นั่นแหละ แจ้งจางปางเลย นะ วันนี้เดินไปข้างนอกแจ้งจางปาง อ่ะ พี่อยู่แจ้งจางปางหมายถึงว่าแจ้งสว่างมาก อ่ะ อย่างนี้นะ นะ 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 นี่แหละ อันที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยก็คือเรื่องลักษณะของ นะ เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยม อ่า บี บี แปดแปดสี่ อ่า คุณโยมแม่จ่อยอีสานฝรั่งแฟมิลี่เนาะ อ่า คือเนี่ยอย่างที่เรา เราว่า ว่าถึงเนี่ยคือ แต่ เราทดลองไปเรื่อยอะเพราะว่าเราอยากรู้ว่า มัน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 หาแนวทางหาแนวทางที่จะ เรารู้อยู่ว่าช่องของเรามันทำเกี่ยวกับอะไร แต่มันต้องมีส่วนเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีคือคำว่าทั่วไปด้วยไง มันมีคำว่าทั่วไปด้วยเราก็เลยต้องหาสิ่งที่ทำให้ผ่อนคลาย ผ่อนคลายเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานาในเหตุการณ์ปัจจุบัน ให้กับพ่อญาติโยมด้วยไม่ใช่ว่าโหเอาแต่หลักธรรมเพื่อหลุดพ้นนิพพานอย่างนั้นนะเนาะคุณโยม หลุดพ้นนิพพานไม่ยากหรอกก็อย่างที่บอกนะ จิตเจตสิกจิตเป็นตัวที่ตั้ง ที่ตั้งทั้งหมดเลยในการปฏิบัติให้ร่างกายของเรานะทำกิจกรรมต่างๆจะทำดีจะทำชั่วจะทำอะไรก็แล้วแต่นะมันอยู่ที่จิตของเราที่สั่งงาน ถ้าจิตเรายับยั้งไม่ให้ไม่ให้พูดไม่ให้ทำไม่ให้กิน ถึงนี้ถึงแม้จะมีความอยากก็ มันไม่เกิดขึ้น เพียงแค่ตัวนี้เราเราไปสั่งจิตของเราเนี่ยตัวเดียวเนี่ย ไม่ให้ทำ หนทางทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หลุดพ้นจากความทุกข์ นิพพานแล้วก็คือเป็นสุข ไม่ใช่ว่าจะเป็นอรหันต์ เหมือนที่พระเถรานุเถระทุกท่านที่เป็นพระอริยสงฆ์ เขาบรรลุอย่างนั้นนะไม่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 จำเป็นคือการบรรลุ นิพพานคือความละเลิกด้วย ตัดทิ้งด้วยอะไรกิเลสอาสวะทั้งหลายทั้งปวง คือสิ้นแล้วรู้แล้วไงคือเราทำตัวให้รู้เฉยๆให้รู้ว่าตรงนี้คืออย่างนี้นะตรงนั้นคืออย่างนั้นนะแค่นั้นเองนะเมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้อง หยุดยับยั้งไม่ให้มันทำไม่ให้จิตของเรามันคิดให้กับร่างกายเรามันทำแค่นั้นแหละ นะนี่แหละคือสำหรับเรื่องของการ ที่เราพูดถึง